น้องดาววีคิดสมาย
เรียบร้อย กินกันได้เลยทุกคน
อันนี้ฉันขอกินก่อน
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยค่ะ
ส้มตำร้านนี้อร่อยมาก
ฉันลองบ้าง
ฉันลองก่อน อิ่มแล้วอะ
ฉันก็อิ่มเหมือนกัน
เออนี่ ถ้าได้ของหวานก็คงจะดีเนอะ
เออใช่ถ้ามีของหวานเนี่ยจบเลยเนาะ
อ่ะฟ้าฉันซื้อมาให้ ขอบใจนะ
แหมแหมแหม อะไรก็ซื้อให้เดี๋ยวฟ้าเนาะ กระเป๋านั่นก็ด้วย แกซื้อให้ฟ้าใช่ไหมใช่เหมือนกันเป๊ะเลย
เวลาฉันเห็นของสวยๆงามๆฉันก็ซื้อมาให้ฟ้าตลอดนั่นแหละ ไม่เห็นแปลกเลย
จ้า เพื่อนรักว่างั้น
เออ ว่าแต่งานวันเกิดฉันที่จะจัดอาทิตย์หน้า อย่าลืมแต่งตัวสวยๆกันมานะ
ไม่ต้องบอกก็รู้ ฉันน่ะ แต่งอะไรก็หล่ออยู่แล้ว
จ้า แล้วแบบเนี้ยหล่อแล้วเหรอ
หล่อแล้วดิ
พวกแกคงมีชุดสวยๆใส่กันแล้วสินะ แต่ฉันนี่สิ ยังไม่มีเลย
ฟ้าไม่ต้องห่วงหรอก ฉันมีอะไรมาฝากแกด้วย
หูย สวยมากเลยอะ
แต่ยังมีอีกนะ นี่ อันนี้ลายมันน่ารัก เอาไว้ใส่ไปเที่ยวด้วยกัน อ่ะ
เป็นไง สวยไหม
สวยบีมอุตส่าห์ตั้งใจซื้อให้ ยังไงก็ต้องสวยอยู่แล้ว
ทางบริษัทได้มีการแต่งตั้งผู้จัดการคนใหม่ ซึ่งจะมาในอาทิตย์หน้า
ผู้จัดการคนใหม่ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
นั่นน่ะสิ เฮ้ย แบบนี้ก็แสดงว่า ก็ต้องเปลี่ยนหัวหน้าคนใหม่ด้วยนะสิ
นี่ไง นี่ไง เมลแต่งตั้งหัวหน้าคนใหม่ออกมาแล้ว และคนที่ได้รับตำแหน่งหัวหน้าคนใหม่ ได้แก่
คุณสร้อยฟ้า ทาราเขต
ฉันเหรอ ก็ใช่นะสิฟ้า แกได้เป็นหัวหน้าแล้ว
ดีใจด้วยนะ
ได้ดีแล้วก็อย่าลืมพวกเรานะ
ฉันไม่ลืมหรอกนะ
ฟ้า นั่งตรงนั้นได้ยังไงอะ นี่มันไม่ใช่โต๊ะแกนะโต๊ะหัวหน้าอยู่ตรงนู้นตรงนี้มันโต๊ะผู้จัดการเขา
ก็ฉันจะนั่งตรงนี้แหละอีกตั้งนานกว่าเขาจะแต่งตั้งผู้จัดการ
ฟ้า แกทำแบบนี้เลยถึงตอนนี้แกจะได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าแต่ก็ถือว่ายังเป็นลูกน้องเขาอยู่
ถึงตอนนี้จะไม่ใช่แต่ยังไงฉันก็จะได้เป็นอยู่ดีแกอย่ามาอิจฉาฉันดีกว่าวา
ฟ้าทำไมพูดแบบนั้นกับวาล่ะ
แต่ฟ้าเขาพูดได้นะ เธอนั่นแหละอย่าไปเถียงเขาเลยวา
พูดถูกแล้วแหละเดียว ลูกน้องอย่างพวกแกไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนหัวหน้าอย่างฉัน
ฟ้า มันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะทำไมแกถึงพูดกับพวกเราแบบนี้ ฉันรู้ว่าแกมีสิทธิ์พูดในฐานะหัวหน้า แล้วความเป็นเพื่อนของพวกเราล่ะ แกไม่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของพวกเราบ้างเหรอ
ไม่ เราไม่เคยเป็นเพื่อนกัน จำไว้ด้วย กระเป๋าถูกๆที่แกให้ฉันมันไม่มีค่ากับฉันอีกแล้ว
ฟ้า แกเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ การที่แกได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้ามันทำให้แกลืมตัว จนหมดสิ้นมิตรภาพที่เคยมีมาให้กันเลยใช่ไหม
แล้วจะทำไมพวกแกจะทำอะไรฉัน ไปทำงานก็ได้แล้วไป ไม่งั้นฉันจะฟ้องผู้จัดการให้หักเงินเดือนพวกแกให้หมด
แกจะต้องได้รับบทเรียนฟ้า ไปบีม
แกจะได้รับบทเรียน
อุ๊ย ขอโทษครับหัวหน้า
เอกสารฉันเปียกหมดเลย
ผมขอโทษจริงๆครับ เดี๋ยวผมไปหาผ้ามาเช็ดให้ครับ
เอานี่ไปเช็ดก่อนก็ได้
เออแต่ว่านี่มัน
เอาไปเถอะหน้ารีบเช็ดเข้า มันแค่เศษผ้าฉันเป็นหัวหน้าแล้วจะซื้ออีกกี่ชุดก็ได้
ครับครับ
เมลบริษัทเหรอ หรือว่าเรื่องแต่งตั้งผู้จัดการ เรื่องแต่งตั้งผู้จัดการจริงๆด้วย และผู้ที่ได้รับตำแหน่งผู้จัดการได้แก่ คุณวาลิน วาเหรอ
ใช่ ฉันเนี่ยแหละ ผู้จัดการคนใหม่
ได้ยังไงเธอจะเป็นผู้จัดการได้ยังไงวะ
ถ้าเธอจะไม่เชื่อเมลบริษัทก็แล้วแต่นะ เธอก็รู้นี่ว่าบริษัทเขาไม่โกหก
คุณผู้จัดการครับ
ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาประจบประแจงฉัน โทษฐานที่เธอไม่ยอมทำงาน ฉันขอสั่งให้เธอเข้ากะดึกคนเดียว
คนเดียวเลยเหรอ ตอนกลางคืนมันน่ากลัวนะครับ
บีม บีมฉันขอโทษนะฉันผิดไปแล้วอะ
ไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอก ฉันไม่ได้ติดใจอะไรกับแกอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันนี่
บีม
ตอนลำบากก็เรียกหา พอได้ดีก็ลืมตัว ต่อไปก็ไม่ต้องคิดจะมาขอความช่วยเหลือจากบีมเขาอีกแล้ว กลับไปอยู่จุดเดิมของเธอแล้วกันนะฟ้า
พวกเธออย่าทำแบบนี้เลยนะเรากลับมาเป็นเพื่อนกันเถอะนะฉันขอร้อง
ไม่ต้องแล้วล่ะฟ้า พูดอะไรไปมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ
ผมจะให้ทุกคนหยิบอุปกรณ์คนละ1ชิ้น ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 เริ่มครับ
ฉันได้อุปกรณ์ใหญ่กว่า ฉันต้องตักได้ทองเยอะแน่ๆ
อ้อเหรอ ของฉันก็พอตักได้นะ ไม่เหมือนของ
ถ้าทุกคนได้อุปกรณ์ครบแล้ว เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ ผมจะจับเวลา 10 วินาที ใครตักอะไรขึ้นมาได้ก็เอาไปเลย ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นเริ่มได้ครับ คุณฝนมีอะไรเหรอครับ เวลาใกล้หมดแล้วนะครับ
เปล่าค่ะ
เหลือเวลาอีก3วินาทีนะครับคุณฝน 3 2 1 หมดเวลาครับ หยุดตักได้แล้วครับคุณฝน ทีนี้ก็เปิดตาดูของรางวัลในตะกร้าได้เลยครับ
1,000 ทำไมได้แค่1,000อ่ะ อุตส่าห์ตักไปตั้งเยอะ
คุณหยกพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ถ้าฉันไม่ได้ แกก็อย่าหวังเลยว่าจะได้
เบอร์ใครไม่คุ้นเลย ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ใครครับเนี่ย ฮัลโหล ได้ยินผมไหมครับ อะไรกัน โทรมาก็ไม่พูด เฮ้ย พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่ๆ เหลือเวลาอีก4 วินาทีนะครับ 3 2 1 หมดเวลาครับ เปิดตาแล้วก็ดูของรางวัลได้เลยครับ
ค่ะ ทอง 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 ทองอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ย ไม่มี เฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอ
แหม เป็นไงล่ะ ก่อนหน้านี้ใครพูดไว้นะ ว่าได้ถังใหญ่ต้องได้ของเยอะ ไหนอะไม่เห็นมีสักชิ้นเลย
แก ฝีมือแกใช่ไหม แกแกล้งฉันใช่ไหม
อะไร ฉันปิดตายืนหันหลังอยู่ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่จริง แกนั่นแหละแกล้งฉัน
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้แกล้ง
แก
หยุดเถอะ พวกเธอจะมาทะเลาะกันทำไม ทะเลาะกันแล้วจะได้อะไรขึ้นมา โยก เธอเล่นเกมแพ้ก็ต้องยอมรับความจริงนะ ไม่ใช่แพ้แล้วมาพานแบบนี้
มีปากก็พูดไปเถอะ ฉันจะรอดูแกก็แล้วกัน ว่าไอ้กระบวยเล็กๆนั่น จะตักอะไรได้สักชิ้นไหม
หมดเวลาแล้วครับคุณวา เปิดตาดูรางวัลได้เลยครับคุณวา
ค่ะ
อุ๊ย โล่งเชียว สมน้ำหน้า ฉันไม่ได้ แกก็ต้องไม่ได้
เสียดายจัง อยากได้ทองไปให้แม่ในวันเกิด แต่ก็ทำไม่ได้
โอ๊ยฉันก่อน ฉันก่อน
ฉันต้องไปก่อน
ฉันจะไป โอ๊ย
ฉันไปก่อน
เดี๋ยวก่อน พวกเธอจะรีบไปไหนกันน่ะ
ก็รีบไปเล่นเกมไง
ใช่ บอสเขาให้เล่นใหม่อีกรอบ
เฮ้ย นี่ ฉันต้องได้ทอง ฉันต้องได้ตักก่อน
เล่นใหม่อีกรอบ
ผมจะให้ทุกคนเล่นเกมนี้พร้อมกันอีกหนึ่งรอบ แต่จะให้ทุกคนใช้อุปกรณ์เดียวกัน นั่นก็คือถังสแตนเลส ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ตัวเองนะครับ เพราะรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้าย ไม่มีรอบต่อไปอีกแล้ว ทุกคนพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
งั้นเริ่มได้ครับ
โอ๊ย นี่ โอ๊ย โอ๊ย
ถอยไป โอ๊ย เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย โอ๊ย
เหลือเวลาอีก5 วินาทีนะครับ
5 วิโอ๊ย โอ๊ยไปนี่
โอ๊ย แกขยับไปสิ
ฉันต้องได้ทอง เฮ้ย เอาของแกมานะ
ฉันไม่ให้
เอาของแกมา
ฉันต้องได้ทอง เอามานะ
3 2 1 หมดเวลาครับหยุดตักได้แล้วครับ ทุกคนเปิดตาดูของรางวัลได้เลยครับ ยินดีด้วยนะครับคุณวา คุณวาได้ทองคำแท่ง ถือเป็นรางวัลใหญ่ของวันนี้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะท่านประธาน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้ยังไงคะท่านประธาน มันโกงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ตอนตักต้องแอบดูแน่ๆเลย ถึงตักได้เยอะขนาดนี้
ไม่หรอกครับ คุณวาเขาไม่โกงหรอก แต่พวกคุณสองคนไม่แน่
ท่านประธานพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ผมไม่คิดเลยนะว่าพวกคุณจะไม่ยอมรับผิดจนมาถึงตอนนี้ ผมรู้แล้วก็เห็นว่าพวกคุณโกงมาตั้งแต่เกมแรกแล้ว ผมแค่จะรอดูว่าพวกคุณจะคิดได้เมื่อไหร่ แต่ผมคิดผิด พวกคุณไม่คิดจะขอโทษและบอกความจริงกับผมเลยด้วยซ้ำ การที่พวกคุณไม่ได้อะไรเป็นของรางวัลแบบนี้ มันสมควรแล้วครับ
ดูสิแกไม่ได้ ฉันไม่ได้ เราไม่ได้รางวัลกันทั้งคู่
ไม่น่าแกล้งกันเลย
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 ศรีสะเกษก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 